สวัสดีค่ะ เจ้าชายแห่งเวลส์และพระชายา เสด็จทำพิธีเปิดโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดในอังกฤษ นับเป็นการปรากฏพระองค์ต่อสาธารณชนครั้งแรก หลังการวางแผงจำหน่ายหนังสือ บันทึกความทรงจำของเจ้าชายแฮร์รี่ ที่สั่นสะเทือนราชวงศ์อังกฤษ สำนักข่าว BBC รายงานว่าเมื่อวันที่ 12 มกราคม ปีพุทธศักราช 2566 เจ้าชายวิลเลียมแห่งเวลส์ มกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษ พร้อมด้วยพระชายา เจ้าหญิงเคทแห่งเวลส์ เสด็จเยือนโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยรอยัลลิเวอร์พูลในเมืองลิเวอร์พูลเพื่อทำพิธีเปิดโรงพยาบาลแห่งนี้อย่างเป็นทางการ และพบปะกับบรรดาบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาล เสด็จเยี่ยมชม ห้องผู้ป่วยอาการวิกฤต นอกจากนี้ยังถ่ายภาพร่วมกับเหล่าพยาบาลอย่างเป็นกันเอง รายงานข่าวระบุว่าทั้งสองพระองค์มีท่าทีร่าเริงและผ่อนคลายระหว่างเสด็จไปถึงโรงพยาบาล และตลอดการปฏิบัติพระกรณียกิจในครั้งนี้ จึงนับเป็นการปรากฏพระองค์ต่อสาธารณชนครั้งแรก หลังจากที่หนังสือเรื่องสแปร์ที่บันทึกความทรงจำของเจ้าชายแฮร์รี่ดยุคแห่งซัสเซกวางแผงเมื่อต้นสัปดาห์นี้ และทรงออกสื่อให้สัมภาษณ์หลายรายการจนกลายเป็นกระแสร้อนแรงไปทั่วโลก จากกรณีที่มีการระบุถึงหลายประเด็นพาดพิงถึงเจ้าชายวิลเลียมและพระชายา ตลอดจนสมาชิกราชวงศ์หลายพระองค์ รวมไปถึงพระบิดากษัตริย์ชาร์ลที่ 3 อย่างไรก็ตาม ระหว่างที่เสด็จไปถึง ได้มีเสียงตะโกนจากชายคนหนึ่งที่อยู่ด้านนอกโรงพยาบาลว่า มีแผนจะทรงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังสือของเจ้าชายแฮร์รี่บ้างหรือไม่ ขณะที่ทั้งสองพระองค์ไม่ได้ทรงตอบโต้หรือตอบคำถามหรือแสดงท่าทีใดๆ โดยทั้งสองพระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าทรงเป็นสมาชิกราชวงศ์ที่มุ่งมั่นในการทำงานตามหน้าที่ของพระองค์ ทั้งนี้โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยรอยัลลิเวอร์พูลเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษด้วยการรองรับผู้ป่วยได้ถึง 646 เตียง ที่ผ่านมาการก่อสร้างดำเนินไปอย่างล่าช้า เนื่องจากบริษัทก่อสร้างเกิดปัญหาทางธุรกิจ และขณะที่งบประมาณก่อสร้างบานปลายจาก 335 ล้านปอนด์ไปอยู่ที่กว่า 1,000 ล้านปอนด์